เดี๋ยวไปนี้ มันจะมีตัวแรคคูนอ้วนๆอยู่นะครับ ตรงทางเข้าท่อระบายน้ำข้างล่างป่าข้างล่างฟาร์มของเราอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาปีที่3แล้วไง ไปดูหน่อย ไปเก็บเรซินด้วย ผมต้องมาเก็บเรซินแถวนี้อยู่แล้วไง เห็นแวบๆอยู่ เรซินไหมเรซินไม่มี แต่มีไอ้นี่ไง มีเจ้านี่ไง ว่าไงเพื่อน โอ้โห อยากกินปลา ได้ เดี๋ยวจัดให้ ก็น่าจะตกแถวนี้ได้อยู่นะปลา ตกแม่งนี้แหละ อยากกินปลาเราจัดให้ กินนี่ก่อนได้ไหม <laughs> ต้องปลาแซลมอนด้วยนะ แป๊บไม่ได้ ต้องเป็นปลาที่มันระบุด้วยนะครับ เรื่องมากชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนที่ตกมั่งดีกว่าวะ จะเอาปลาแซลมอน <laughs> ปลาแซลมอนหน่อยเฮ้อะ นี่ครับต้องเอาแซลมอน เอาใจพี่เขาหน่อย ตอนแรกนึกว่าหมี <laughs> แรคคูนนะครับ ดูที่หางอ๋อแรคคูนนี่หว่าไม่ใช่หมี หน้าตาหน้าเป็นหมีมากเลย ดาวทองด้วย โอ้โหคำเดียวเลยอะ อร่อยว่าไงลูกพี่ ผมมี คำเดียว อะไรอีก อันนี้เหรอ มีเปล่าวะ ไม่ต้องไปดู ต้องไปดู เอามาไปด้วย ไป อยากกินอะไรขอให้บอก อยากกินอะไรขอให้บอก เก็บไว้ไหนแล้ววะ อยู่บนอยู่ในนี้ นี่ ไว้ ไม่ต้องถือ ไม่ต้องถือ อันนั้น ผมมีเปล่าวะ เข้าไปดู ตู้เย็น นี่ไง ใช่ปะวะ เอาไปอย่างละอัน เฮ้ย สีมันก็คุ้นๆกันด้วยนะ ก็ เอานี้ไปด้วย สีมันคุ้นๆกันหมดอะ อ่าฮะ ส่วนปลาขายครับ เสร็จพอดี ปลาขาย ไม่ขายเพื่อ โอเค ไปหาเจ้าแรคคูน มนุษย์พลังกาแฟ ไปหาเจ้าแรคคูนต่อ บอกเลยอาหารผมนี่เอาไว้ทำ quest โดยเฉพาะ <laughs> ไม่ได้เอามากินเองเลย หลายๆครั้งก็ซื้อมาจากป้ารถหมูนะครับผม อาหารพวกเนี้ย ว่าไงลูกพี่ สาบานว่าเป็นแรคคูน จุดแดงอยู่ข้างบน จุดแดงอยู่ข้างบนก็อันนี้สิ ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมลูกพี่ อ๋อ อือหือคำเดียวเลย ไง ฮะ มึงกินอีกเหรอ โอ้โห แม่ง <laughs> ได้ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงว่ะแรคคูนตัวนี้ มิน่าหุ่นมันถึงเป็นอย่างนี้ <laughs> แม่งแดกแล้ว โอ้โห จัดให้พี่เขาหน่อยจัดให้พี่เขาหน่อย เดี๋ยวพี่เขาจะได้ทำความสะอาดเนาะ จัดให้อยู่แล้ว จัดให้ได้ทุกอย่างครับ ของไม่เก็บด้วย <laughs> โอ้โห เก็บ อันนี้มีอยู่แล้ว ได้หมดอะ มนุษย์พลังกาแฟ5 โมงอะ ลงไปดิ่งลงไป ดิ่งลงไปไหนว่าไหนว่านี่ไง ทุบแม่ง โอเค อ่ะ เชิญรับทาน กินโคตรอร่อย อ่ะไม่สคริปต์เนาะทำไมอ่ะทำงานใช่ไหม <laughs> อ๋อเป่า <laughs> แฟนตาซีสุดๆ อ๋อ <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาจริง เฮ้ย อ๋อเฮ้ย อ๋อ เออ เป็น secret เล็กๆเนาะ ดี ดีต่อใจครับผมดีต่อใจ <laughs>